วิถีอีปู
สวัสดีค่ะ
อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม
หาอาหารพื้นบ้าน วันนี้เรามาหาปูกัน
จ้าสา
อึ
นี่เอา
อึพะนะ
นี่ บอกนายโจรมาขายตอนมาไต่ขึ้นเจ้าครับ
ไหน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  ไหนไหนไหน มันขึ้นมาหรือยัง นี่เราได้ปูแล้ว โลต้องเลยโล อย่าไปจับ เอาเลย จับได้ไหม ลองดู นะ ได้ไหม จับได้ไหมคะคนเก่ง เก่งจังเลย วิธีจับปูนา
เอามีดดังบักยูโร
<laughs> ไปแกล้งเจ้ายูโร เก่งมากเลยคนสวย
นี่รูหนึ่ง มันจะอยู่ไหม
ไหน
ต้องเกี่ยวอยู่ตรงนี้
โอ้ เจออีกแล้ว
มีข้างเสียม
ยับไกลๆเด้อเสียม ขี้ดิน โอ้ ก้นกระปูน้ำกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเราจะเอารถจกมาขุดเอา
<laughs>
ยานี่อีเจือนได้ตัวเดียว
ความพยายามอยู่ไหน
เมีย
ปูเราก็เห็นอยู่ที่นั่น
ที่เรา
ความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่ที่
กองก้นขุด
อ้าวเหรอ เก่งจัง เฮ้ย ท่าขุดกระปู
ถือข่อยแน่
สุดยอด
ข่อยไปหาย
ท่าปู
เงา
ท่าขุดปูเพิ่น งัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้ง <laughs> งัดหูกระปู <laughs> ขุดไปขุดมาเมื่อยเหรอวะ
ฮัดคู่นี่คือเลิกแท้
เป็นตาได้บ่เนาะ
ว่าได้ตรงบ่ยอมมัน
มีไหมมีไหม รางวัลมีไหม รางวัลความพยายาม
เอาบ่ต้องยอมแพ้มันดิ
อุ้ย
เอาต้องเอามาให้นี่ลูกนี้อีกทางเสียม
ยับเด้อลูก
อาจด
เสียมตรงนี้ก้นมันหมานอยู่เด้
นั่นเห็นบ่มันอยู่ในหัน
นาน
ใส่
นั่น
โอ้โห เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
เอาอยู่
เจอแล้ว
ว่าเห็นจักตัว
เจอแล้วนั่นมันเป็นผงอยู่นั่น
นั่นอยู่ในหัน
นั่นเป็นผงอยู่นั่น
บ่ได้เงียวซ้ำบักยูโรน้ำไปดม
ระวัง ระวังดีๆ
นี่ใช่ละ นี่ไง
ลุ้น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 มีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
เรา
ระวังมือ
ก็จะทำการจกออกมา
<laughs> จก จกดีๆเด้อ จกดีๆเด้อระวัง
ลูกเดี๋ยวอยู่นี่อย่าควักอะไรเลย
โอ้ อีกปูนี่
คุณอีปี
ไหนอะ เอาไหมลูก
ใช่หรอ
นี่ไงรางวัลของความพยายาม ไหนอะ
เฮ้ย
เอา มือเล็กๆกับปู โชว์ปูหน่อย
หาควายมัน
โชว์ปูหน่อย
โทรไม่ได้เลยนะ
<laughs> ทำไมอะ
โอ้ย
นั่น เก่งมาก เจออีกแล้วครับ เฮ้ย สองหู้เลยบาดนี้
เราก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วครับ
<laughs> สิเอาหู้ใด เอาเบิ้ง
สองหูสองหู
นี่นี่นี่หูหนึ่งนี่หูหนึ่ง
ใส่ละ
นั่นสองหูเลยพูน่ะ
ว้าว
พูน่ะสิเอาหูใดเอาหูลุมก่อน
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย
เราทำการกองก้น
<laughs> ปูหนีบอีปิ
ที่ขุดครับ
โอ้ยอ่อนซ่อนท่าขุดกระปูเพิ่น
เป็นตะขี่ออกเนี่ย
<laughs> ผู้ลูกก็ดี
เอาคู่นะฮะ
เจ้าแม่เอา บาดนี้ท่าคอกระปูได้บาดนี้
ขอขมาพระแม่คงคา
อ้าวแม่น้ำนั่นน่ะ
ตัวใส่ตัวนี้มันสิตัวใหญ่มากเลย
ดูปืนหูใหญ่แท้
ปืด
เปิดมาว่าจักสันว่าคือจิกลิกลงไปทางนั้น พูน
คนจับปูก็เล่นจะเนียน
มาคือเลิกแท้เนาะมาคือเลิกแท้เนาะฮะนี่ได้บ่เนาะ
เพราะมันสิได้ยอมแพ้
อีแม่สู้สู้อีแม่สู้สู้
บักยูโรไปขุดกระปูไก่
โอ้โหอยู่ตื้นๆนี่โอ้ย
ตามัน นี่แม่สับกำซ้ำ
มันหลอก ปูตัวนี้มันหลอกเก่งมากเลย
เอาไหมละ เอาเลย
เอาจับให้แน่
จับมันกันนะ
เอาขึ้นมา หนูว่ากล้าเขียน
หนูว่ากล้าจับ
ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
มาหากินข้าวปลาขุดปูนา
ขอบคุณน่าใส่คือรอใช่ไหม
<laughs> จ้ะ เก่งมากเลยค่ะคนสวย โอ้โหมาทิ้งงาพี่ศพได้แล้วนั่นวักเห็ดวักเห็ด
โมแมนนี่น่ะเห็นอยู่ได้นี่
ไหนยังมีอีกเหรอ
จอ
โอ้มาเป็นมันสีเสียงเอาลง
ยมันเอาขาโกไว้
ลงเลยค่ะลงเลย
เขียวค่ะ
จ้ะ
แค่สามสี่คู่
เรามาหารูปูกัน
จอนเจอแล้ว
นี่รูหนึ่ง
สามรูแล้ว
อันนี้มีไหมนี่ตัวนี้มันมีตัวไหมนี่
แมน ไม่มี
มันมีหรือมันไม่มี
นี่หูหนึ่งอยู่ขาอยู่กลาง
ใช่
โอ้ยเอา
ใช่ไหม
ใช่
แม่น่ะเคลียร์ออกเคลียร์ออกให้แม่
นี่หูนี่มีหอดกบนะ
ใส่
นี่
ผู้ใดที่หัดกบ
นี่
หลายหูอยู่ตอนนี้เฮ้ย มันซ่อนกันอยู่คุณน่ะ นี่หูหนึ่ง
จอนเยอะมากเลย
นี่หูหนึ่งโอ้ยหูนี่แฮหูใหญ่คุณน่ะ
หัวโขดอ่านเตี้ย
เสียงเนี้ย
โอ้
จอนจอน
ดู ตัวนี้ยิ่งหูใหญ่ หูใหญ่ได้พี่น้องหู
สองหูเอาอย่างออก
ปูค่ะบ่แม่นหูหยังเด้อ
แล้วบักซ่านไปแก้นี่
หูปูจ้า
มันเป็นบักซ่านบ่นะ
หูปูจ้า
นี่หูนี่แห้งหูใหญ่
ได้กินกระปูน้ำอีแม่อีแม่ขุดปูท่าสวยขนาด
นี่หูนี่แห้งหูใหญ่
ท่าสวยมากเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าหูนี่มีหดกบ
จ้า อันนู้นหนึ่งแห้งหูใหญ่ รูปู
นี่หูนึง
นู่นจอนนู่นรูนึงจอนนู่น
ค่ะ นี่รูหนึ่ง
นี่รูนึง
นี่มันคือหลาย
นี่รูนึงจอน
เยอะเลยมันรวมตัวกันอยู่นี่ เยอะเลย
อยากไปไงดิ
เยอะมาก
นี่หูนึงสองหูนะ
เอ้ย หูนี่ก็มาเลิกแท้พี่น้อง
ผมยอมแล้วครับ ผมยอมแล้วครับ ผมยอมแล้วเลิกหลายครับ ผมยอมแล้ว
รางวัลรางวัล
ผมยอมแล้วครับ
โอ้
รางวัล
โล
ใจเรา
ไปหาขุดแน่ยาสิให้เงิน5 บาท
ปูนี่ ปูนี่ปากไว้
โอ้เนี่ยดังบักดูโล โลไปลงใช่
กองเชียร์
ใช่ ไหนตัวมัน
ยัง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 เชียร์ เอาจนเมีย
ตดไปหนีด้วย
เฮ้ย
มาจะ
เนี่ยรางวัลความพยายาม
ปล่อยเลย
เอาเขาใหญ่ตัวทอนิ้วมือบอกว่าเขาใหญ่น้องเอาไปป้น
เก่งมาก คนสวยจับ
ป้านี่กล้วย
บางยากับหลาน บางยากับหลานพากับอีปูไปหนีบมือกัน โอ้ยนอยากับหลานนี่ก็ได้ สร้างเอาปูไปหนีบมือกันเล่นแท้
แม่เราพูดนะพูดนะเก็บโป
เทให้ไอ้ เทให้หน่อย
ถือไว้ปุ่นที่เราปุ่นไปใด
ลงนี่ลงนี่
ไปล่างใดนั่น
ลงนี่
ไปล่างโตงน้ำนั่นไปเหยียบใดนั่น
มาหากินกับปลาเบิ้งแหน่ให้เบิ้งแหน่โชว์ปลาหน่อย ปลาเล็กปลาใหญ่
ตัวน้อยๆมาออกไหม
ปลากระเดือนี่ตัวนึงไอ้นี่มันก็ออกมาพี่ นั่นตัวนึงอยู่ตีนเหยียบ
นี่เดี๋ยวพอเขาตัวนึง
พอได้ต้มอยู่เนาะ หากินกับปลา สุกหัวข้อง จ้า บรรยากาศ ใส่ตัวใหญ่ ใส่ โอ้พอได้ต้มอยู่ตัวนี้ พอได้ต้มอยู่ รักนี่ป่าอยู่ค่ะตัวนี้ กินต้มปลาคอใหญ่ก็ได้พี่น้องซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่ <laughs> ปลา บรรยากาศ
เอาคุณมาก่อน
นั่นมันต้นน้อยๆนึงนี่อุ้ยต้นนี้แบบเป็นตะตำแซ่บหน้าโจร
ขุดกระปูท่าสวยมากไหน
นี่ซ้ำนี่ละตัว
ว้าว
มันยังหนีบข้อ
แต่กี้เนาะพ่อแม่เฮาเพิ่นแก่แก่ระบีบบักนาวใส่
อือหือ
เอาเกียร์ซาวว่าบีบบักนาวใส่กับตะบักหุ่งกับสะพลอยเลย
เนี่ย จับหลังมันแบบนี้มันจะว่าหนีบ
น่ะเห็นบ่น่ะโจร
ลูกก็จับหลังแม่หลาม
แล้วเอาไปหนีบหญ้าก็เห็นหยัง
มันเงือบป้ามาใส่ ลูกก็ว่างป้ามันก็หนีบงานนี่
แต่ยังหัว
เอาไปล่างบาดนี่เรามาขัวตำบักหุ่งเอา
บรรยากาศ ท้องนา ลมแรงมาก อากาศเย็นดียามนี้ มาเด้อกินข้าวปลากันพี่น้อง ล่างล่าง คำพูดอาบน้ำออกน้ำ <laughs>
ขาดยังขาด
อ่านดูสิ ไฟมันหมด